ถ้าพูดถึง HR มือใหม่ ส่วนมากก็คือคนเข้ามาก็จะนึกว่าแบบเป็นงานเอกสารเป็นหลักใช่ไหมแต่จริงมันไม่ใช่ ถ้าเป็น HR สมัยใหม่ หรือว่ามือใหม่สมัยนี้เนาะเปรียบเทียบสมัยก่อนแล้วกัน HR ก็มีหน้าที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเช็คเวลาเข้าเวลาออกจากงาน แล้วก็จ่ายเงินเดือน ตัวต่อมาก็พอจ่ายเงินเดือนเสร็จก็ทำอะไร จัดฝึกอบรมตามใจฉันบ้าง ตามคนบอกบ้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาที่มีคนทำผิดก็ออกใบเตือนประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือสมัยก่อน HR ก็จะใช้น้อย เพราะว่าองค์กรสมัยก่อนๆเนี่ยระบบบริหารจัดการเขาจะเน้นเรื่องของกระบวนการผลิต เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการผลิตอะไรเงี้ย เรื่องของการพัฒนาคนก็เริ่มจะน้อยครับ ก็คือน้อยแหละไม่ใช่เริ่มจะน้อย แต่พอหลังๆมาเนาะเวลาที่คนมากขึ้นแทนที่จะจ่ายเงินเดือน HR เนาะจ่ายเงินเดือนทำเช็ค time attendance หรือว่าจะเป็นเรื่องของอันนี้เอา step แรกนะ รับคนเข้ามาเนี่ยมันก็ง่ายเพราะคนมันน้อย ทีนี้ คนที่จบ HR มาโดยส่วนมากนะครับ หรือในตำแหน่งที่เป็น HR นะครับที่จะสมัครงานใหม่เนี่ยโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะคิดว่าอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้ว HR เนี่ยที่สำคัญคืออย่าลืมนะว่าเขาดูแลคนมันมีอยู่2คำ ก็อยากจะฝากน้องๆ หรือว่าผู้บริหารที่กำลังจะหา HR มือใหม่ นะครับหรือคนที่จะขึ้นเป็น HR ก็แล้วแต่ครับ 1 คนที่จะทำงาน HR ได้ต้องเข้าใจเรื่องคน สำคัญมากนะเรื่องคนเข้าใจอะไร เข้าใจว่าคนในองค์กรต้องมีความรู้อะไร เข้าใจว่าในงานที่ทำนะครับเอาความรู้มาใช้แล้วเกิดทักษะอะไร เข้าใจว่าในแต่ละงานมือมีพฤติกรรมยังไง เพราะมันจะต้องโจทย์อยู่3อย่าง สิ่งแรกก็คือ ทำยังไงให้บริษัทได้กำไร อันนี้พูดง่ายแต่ทำยาก เพราะคนต้องทำเห็นไหมพอพูดถึงเรื่องนี้มา HR มาทันทีถูกไหมครับ คนต้องทำพอคนต้องทำเสร็จปุ๊บทำให้ได้อะไร ของก็มีตัวชี้วัดถูกไหมครับ ทำตามใจที่ลูกค้าต้องการ อย่าไปบอกนะทำตามใจฉัน ก็แสดงว่าลูกค้าต้องการแบบไหนจะต้องทำตามให้มันได้อย่างนั้น แต่ก่อนที่จะทำตามได้เขาต้องรู้ก่อนไหมในทุกกระบวนการถูกไหมครับเขาต้องรู้จริงถูกไหมคำว่ารู้จริงคือคุณต้องสร้าง knowledge ให้เขา หรือถ่ายทอดให้เขาว่า เฮ้ย มันคือความรู้นะ ซึ่งความรู้นั้นต้องเกี่ยวข้องกับงาน ไม่ใช่ทุกเรื่อง ถูกไหมครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเมื่อรู้แล้วมีทักษะอะไรที่ทำให้ของมีคุณภาพและตรงตามใจลูกค้า นั่นคือองค์กรต้องการ เพื่อสร้างอะไรมีอยู่3คำ คำแรกก็คือ สร้างกำไร บริษัท ไม่มีคนทำเลยอยู่ดีมีกำไรไหม ไม่มีถูกไหมครับแสดงว่าจุดเริ่มต้นคือ ต้องพัฒนาคนก่อนฉะนั้น HR มือใหม่สิ่งที่คุณต้องรู้คือสิ่งนี้ครับ ทำยังไงให้คน 1มีความรู้มีทักษะและมีพฤติกรรม ที่องค์กรต้องการ ถ้าพูดแบบนี้จะมองภาพออกทันทีถูกไหมครับก็แสดงว่าเราต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการคน อันที่สองเราต้องมีความรู้เรื่องของ การจัดการงาน นะครับ อันที่สาม เราต้องมีความรู้ในเรื่องของ การบริหารทีมงาน แล้วก็สุดท้ายครับ เราต้องรู้ทุกเรื่องในวิชาชีพของเราเพื่อพัฒนาคนในองค์กรให้มีความรู้ใช่ไหมให้มีทักษะ และก็ให้มีพฤติกรรมที่องค์กรคาดหวังใช้คำว่าคาดหวังนะ เพราะมันคงไม่ 100% ถูกไหม มันก็จะมีคนที่ทำได้ตามความคาดหวังกับคนที่ทำไม่ได้ตามความคาดหวัง ถ้าได้ยินสองเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เป็นไปตามความคาดหวังกับไม่เป็นไปตามความคาดหวังถูกไหมครับ HR ก็ต้องมองทีนี้ถ้าเป็นคนถูกไหมครับถ้าเป็นคน คุณก็ต้องบอกว่าคนที่ไม่มีหรือคุณสมบัติไม่เป็นไปตามความคาดหวัง เราจะพัฒนาเขายังไงอันนี้คือ point นี่ผมกำลังพูดถึงอะไร pain point ที่สำคัญนะปัจจุบันคือ HRD หรือว่า Human Resource Development ตัวนี้คือการพัฒนาบุคลากรในองค์กรสิ่งแรกนี่คืออันนี้คือหัวใจ ที่ HR มือใหม่ต้องรู้เพราะเรื่องอื่นเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายแต่คนเรียนรู้ยากสุด ใช่ไหมมือใหม่ก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ ตัวที่2เลยนะครับเมื่อเรารู้เรื่องคนแล้วสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงคือแล้วมีวิชาอะไรล่ะที่เราต้องรู้ถูกไหมครับเมื่อกี้นี้วิชาคนนะวิชาคนวิชาการพัฒนาวิชาการวิเคราะห์ตัวต่อมาเลยก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนมีอะไรบ้างคุณต้องศึกษานะไม่มีใครบอกท่านได้ครับว่าอะไรถูกอะไรผิดถูกไหม แต่สิ่งสำคัญคือจะผิดจะถูกคือเรารู้จริงไหม เรื่องกฎหมายแรงงานถูกไหมครับเข้ามาใหม่ตั้งแต่วันสมัครเลยถูกไหมอะไรคือ ข้อห้ามอะไรคือสอดคล้องถูกไหมครับหรืออะไรไม่สอดคล้องอันนี้สำคัญมากกฎหมายแรงงานว่าด้วยการจ้างงานนะครับบริษัททำถูกไหม นะครับตั้งแต่การประกาศรับสมัครการสัมภาษณ์ถูกไหมครับจนมาถึงเซ็นสัญญา นี่3 step เลยนะนี่ผมพูดแบบสั้นๆนี่คือ recruitment and selection หรือการคัดสรรบุคลากรเข้ามาเป็นคนในองค์กร แต่ที่ขาดไม่ได้นอกจากกฎหมายแล้วก็จะเหมือนกับตัวแรกที่ผมบอกครับ แล้วเขาเข้ากับบริบทขององค์กรไหมถูกไหม ถ้าเขาเข้ากับบริบทองค์กรแสดงว่า HR ก็ต้องรู้ว่าบริบทองค์กรหรือองค์กรทำอะไรอยู่ ถูกไหมคนขององค์กรต้องเป็นยังไง ผู้บริหารคาดหวังว่าคนองค์กรต้องเป็นยังไงเห็นไหมมันเริ่มตั้งแต่กระบวนการสรรหาคือกระบวนการแรกคุณต้องรู้อะไรกฎหมายมาก่อนเลย ทำยังไงให้ถูกกฎหมาย ทำยังไงให้แมทชิ่งกับองค์กร นะครับแล้วก็ทำยังไงให้ คนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าฉันอยากทำงานต่ออันนี้สำคัญมากนะครับการเซ็นสัญญาถูกไหม มันก็มีอยู่2อย่างเนาะ สัญญาแบบมีระยะเวลากับไม่มีระยะเวลาครับโดยส่วนมากในของเราก็คือไม่มีระยะเวลาถูกไหมครับ อีกเรื่องหนึ่งพอเราสรรหาเสร็จปุ๊บเมื่อเป็นพนักงานแล้วมันก็จะเข้าสู่ที่พูดเมื่อกี้เปิดแรกเราพัฒนาเขายังไงตั้งแต่119วัน เขาเรียกว่า onboarding ถูกไหมครับ โปรแกรมพัฒนาคนเข้าเริ่มงานทำยังไงให้เขาอยากอยู่กับเราและทำงานต่อได้หลังจาก119วันอันนี้สำคัญมาก นะครับ พัฒนาด้านของ งานที่เป็นไปตาม JD ถูกไหมครับ JD มีไหม อะไรคือ JD คือ Job Description ถูกไหมครับ ท่านเข้าใจไหมแต่ละงานแล้วต้องทำยังไง เมื่อเข้ามางานเสร็จแล้ว JD ก็สำคัญนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือใครสอนเขา ถูกไหม HR ก็ต้องจัดโปรแกรมเทรนนิ่งถูกไหมครับว่าใครเป็นผู้สอนงานมือใหม่ ของคนในองค์กรหัวหน้าหรือครูฝึกที่เป็นด้านนี้ก็ต้องมาสอนเรา เพื่อให้เราเข้าใจงานก่อน ถ้าเราไม่มีความรู้ในงานถูกไหมครับ ก็ทำงานไม่ได้นะครับนึกถึงตัวเราอะถ้า HR มือใหม่นะผมอยากให้นึกถึงตัวเราว่า วันแรกที่อยากเข้ามาแล้วเราต้องการอะไรนั่นแหละคือคำตอบว่า HR มือใหม่ต้องทำอะไร เมื่อเราเป็นพนักงานและ119วันหลังจากนั้นไปเราทำงานถูกไหมครับมันก็จะมีการประเมินผลงานแต่ในระหว่างที่ทำงานก่อนที่จะประเมินมันก็ต้องมีการตั้งเป้าหมายฉะนั้นแล้วเขาเรียกว่า performance management ตั้งเป้าหมายอะไรตั้งเป้าหมายให้ตัวเองทำงานได้ว่าตกลงแล้วในหน่วยงานเราหรือ HR ทำเนี่ยเรามีเป้าหมายอะไรอันที่1คือถูกต้องตามกฎหมายไหม อันที่2เป็นงานที่ทำเกี่ยวกับการพัฒนาคนถูกไหมครับพัฒนาคนแล้วปัญหาต่างๆลดน้อยลงไหมบางคนไม่เข้าใจนะอบรมไปแล้วอบรมทำไมจนสุดท้ายก็จะมี2คำครับการฝึกอบรมคือค่าใช้จ่ายหรือว่าการลงทุนถ้าอบรมแล้วไม่ได้อะไรแสดงว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดอบรมแล้วได้ประโยชน์ถูกไหมมันก็คือการลงทุนอันนี้สำคัญมากทีนี้อบรมก็มีอยู่2แบบ1อบรมตามที่เขาขาดหรือต้องเพิ่มถูกไหมครับเขาเรียกว่า training need อันนี้สำคัญนะมันมาจากการประเมินผลงานอันนี้สิ่งที่ HR มือใหม่ต้องรู้คือว่า เราจะ เอาคนเข้าอบรมเมื่อไหร่หรือจัดคนที่จะอบรมตามหลักสูตรนั้นอ่ะเพราะอะไร มันต้องเป็น need หรือความต้องการจริงๆความต้องการคืออะไร ความต้องการคือสิ่งที่เขายังบกพร่องหรือว่าสิ่งที่เขายัง ไม่รู้ถูกไหมครับหรือสิ่งที่เขายังไม่รู้จริงนั่นแหละแล้วทำยังไงให้เขารู้จริงก็เลยต้องจัดอบรมเขาเรียกว่า training need ตัวต่อมาเลยนะครับ อบรมตามกฎหมายถูกไหมเราก็ต้องรู้ทำไมถึงต้องรู้เรื่องกฎหมายฉะนั้นแล้วอันนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วตัวต่อมาที่ HR มือใหม่ต้องรู้ก็คือ แล้วจะทำให้องค์กรนะครับ หรือว่าคนอยู่ในองค์กรเนี่ยมีความสุขได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่สำคัญประกอบด้วย2ส่วนนะ ส่วนแรกคือการปกครอง การปกครองคือ เรื่องของแรงงานสัมพันธ์ถูกไหมเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับในการทำงานโอ้อันนี้สำคัญมาก นะครับ คู่มือในการปฏิบัติงานเรามีไหมถูกไหมครับเขียนไว้ไหมสอดคล้องไหมตามกฎหมายถ้าไม่รู้ต้องเรียนพรบคุ้มครองใช่ไหมครับ แรงงานให้ทราบว่าสิ่งที่เราต้องทำหรือต้องตรวจสอบให้กับองค์กรนี่คือมีหัวข้ออะไรบ้าง แล้วเราทำถูกไหมก็ลองทวนดูนะครับ ตัวที่2เมื่อมีการอบรมใช่ไหมก็มีกฎหมายเกี่ยวกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานถูกไหมครับ ว่าใน1ปีต้องลงกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ แล้วเราอบรมครบไหมใช่ไหมได้ตามเปอร์เซ็นต์ไหมถ้าไม่ทำตามนี้เราผิดกฎหมายไหมหรือเราต้องโดนค่าปรับไหมนี่ก็ต้องศึกษาเช่น เขาบอกว่า 50% ต้องอบรมในทุกปีถ้าไม่ถึงต้องปรับเท่าไหร่ล่ะเราต้องตอบไม่ได้ฉะนั้นแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ HR มือใหม่ต้องรู้นะเรื่องใกล้ตัวอย่ามองไกลตัวเอาเรื่องใกล้ตัวก่อน1ความรู้อะไรที่ใช้ในงาน2กฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องเห็นไหมครับ3นะครับ เมื่อรู้เรื่องกฎหมายแล้วเราตรวจสอบดูซิว่าปัจจุบันนี้เขาทำถูกไหมหรือไม่ถูกไหมมันก็คือผลงานเราถูกไหมครับดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ในเรื่องกฎหมายแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือจะดูแลทุกส่วนลงโทษพนักงานลงโทษแบบไหนถูกไหมครับมีใบเตือนอย่างไรอันนี้สำคัญมาก และอีกเรื่องนึงนะที่สำคัญมาอีกเรื่องนึงคือ HR บางคนนะดูทั้งธุรการด้วย บางคนดูทั้งอาคารสถานที่ดูทั้งเอกสารสำคัญแสดงว่าเราต้องเป็นนักวางแผน เพราะว่าอะไรไหมครับมันจะมีงานประจำวัน ประจำสัปดาห์ประจำเดือนแล้วก็ประจำปี ท่านแยกงานยังไงและทำยังไงงานไหนที่ต้องทำทุกวัน งานไหนที่ต้องทำทุกสัปดาห์ งานไหนที่ต้อง1เดือนครั้งและงานไหนที่ประจำปีก็พวกเอกสารต่ออายุถูกไหมครับแล้วก็ list รายการมาสิ ทำไทม์ไลน์เอาปฏิทินใช้เป็นประโยชน์นะปฏิทินตั้งโต๊ะแต่สมัยนี้ไม่ต้องละ Google ถูกไหมครับ Calendar หรือปฏิทินที่อยู่ในคอมเตือนเราว่าเฮ้ยต้องต่ออายุอันเนี้ยใกล้ตัวแล้วก็เป็นหน้าที่เลยแหละนะครับของ HR มือใหม่ที่ต้องรู้ว่า มีความรู้รู้กฎหมายรู้ว่างานอะไรที่ต้องส่งวันไหนทำวันไหน ครับเขาเรียกว่า action plan HR action plan คุณต้องมี ครับคุณต้องทำเองถ้าไม่มีต้องทำถูกไหมเขียนมาแบบง่ายๆครับเข้าใจง่ายๆ เพื่ออะไร เพื่อให้บริษัทไม่โดนปรับก็คือนายจ้างเพราะว่า HR เนี่ยมีขาอยู่2ขา ขาหนึ่งเข้าคุก คุกคือนายจ้างเข้าคุกนะตัวเองไม่ได้เข้าคุกแต่เวลาที่นายจ้างเข้าคุกเขาจะวิ่งมาหา HR ว่าใครรับผิดชอบสุดท้ายก็คือเราต้องรับผิดชอบเราทั้งรับผิดและรับชอบแหละ นะครับฉะนั้นแล้วอีกขาหนึ่งก็คือเป็นพนักงาน เราต้อง balance ให้ได้ระหว่างเจ้านายกับพนักงาน เห็นไหมครับ เรื่องของกฎหมายนะต้องถูก 100% ทีนี้มาเรื่อง ของ GA ที่บอกทำไมผมต้องเน้นเรื่องอาคารสถานที่เพราะคนอยู่ และคนชอบพูดว่า บริษัทหรือโรงงานหรือที่ทำงานคือบ้านหลังที่สองอันนี้ผมไม่เถียงอันนี้ผมเห็นด้วยถ้าหลายคนบอกไม่เห็นด้วยไม่ใช่บ้านหรอกอย่าพูดเลยว่าบ้านบ้านเหรอครับ ออกตั้งแต่เช้าถูกไหมมากินข้าวที่นี่มาเจอเพื่อนที่นี่ทำงานไม่น้อยกว่า8ชั่วโมงอยู่ถึง9ถึง12ชั่วโมง มันยิ่งกว่าบ้านอีกครับ และทุกเดือนก็ต้องรับตังค์นะเหมือนพ่อแม่ให้ตังค์เราเลยมันก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองถ้าใครบอกไม่เห็นด้วยผมไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ยชอบพูดไปอย่างนี้คือเราคือลูกจ้างมืออาชีพ แต่มีหัวใจเป็นเจ้าของเพราะที่นี่คือบ้านของเรานี่ HR ต้องคิดอย่างนี้ HR คือพ่อบ้านกับแม่บ้านถูกไหมถ้านึกไม่ออกคือทำยังไงที่จะดูแลลูกๆในบ้านให้มีความสุขถูกไหมสถานที่ทำงานต้องดีต้องปลอดภัยถูกไหมรู้สึกว่าอยากมาทำงานไม่ใช่ว่าวันจันทร์มาเป็นไง โอ้ฉันไม่มาใกล้แล้วฉันไม่เอาดีกว่าไม่อยากเจอคนนั้นไม่อยากเจอคนนี้อันนี้ HR ก็ต้องทำการบ้านแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดของ HR นะครับ แต่เราก็ต้องหาสาเหตุใช่ไหมวิเคราะห์มาว่าทำไมเขาถึงไม่อยากมาเปอร์เซ็นต์การหยุดงานเยอะHR มือใหม่ก็ต้องดูครับทำไมมันถึงมีเยอะอาคารสถานที่เหมาะไหมห้องน้ำพอไหมจุดน้ำดื่มอะไรที่ concern ที่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเราดูก่อนนี่ผมย้ำนะ เพราะ HR มือใหม่ต้องเน้นความถูกต้องมากกว่าถูกใจถูกใจใครๆก็ทำได้แต่ถูกต้องเนี่ยทำยากสุดแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้ทำได้ 100% ใช่ไหมแต่ขอให้ตัวเองยึดหลักถูกต้องก่อนไม่ใช่ว่าถูกใจแล้วผิดกฎหมายคือไม่ถูกต้องนะระวัง ครับเราจะเป็น HR ที่ไม่ใช่มืออาชีพ HR มืออาชีพต้องถูกต้องมาก่อนถูกใจแต่ถ้ามืออาชีพจริงคืออะไรครับทั้งถูกต้องและถูกใจนั้นแล้วการดูแลสิ่งแวดล้อมในการทำงานคือ1บรรยากาศในการทำงานเป็นยังไงเป็นแบบพี่แบบน้องไหมเพราะนี่คือบ้านถูกไหมครับ หัวหน้าก็เหมือนกัน HR ก็ต้องสร้างถูกไหมว่าหัวหน้าจะต้อง รักลูกน้องเหมือนยังไงครับรักเหมือนลูกดูแลเหมือนน้อง HR ต้องทำยังไง ต้องคิดเนาะบางคนบอกว่าโอ๊ยมันเป็นฟังดูแล้วหน้าที่มันใหญ่หลวงนักใช่ครับ ใครบอกว่างาน HR หมูถูกไหม ไม่หมูนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานเอกสาร งานเกี่ยวกับจิตใจคนล้วนๆและเกี่ยวกับกฎหมาย เพราะว่าคนจะอยู่หรือจะไปนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจัดการคนในองค์กรยังไงกับสถานที่องค์กรเป็นยังไง และวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงมันก็เลยมีที่มาไงว่า วิสัยทัศน์องค์กรเป็นยังไง พันธกิจมีไหมถ้ามีแล้วคนต้องเป็นยังไงคือค่านิยมองค์กรถูกไหม นั่นแหละ HR ต้องสร้างนะครับต้องหารูปแบบต้องหากิจกรรมเพื่อผลักดันให้คนว่า คนในองค์กรนี้ต้องเป็นแบบนี้ มีกี่ข้อไม่รู้แหละใช่ไหมก็คือ core value นั่นเอง แล้วมันจะช่วยผลักดันให้พันธกิจสำเร็จและสุดท้ายคือวิสัยทัศน์กับเป้าหมายขององค์กรก็สำเร็จ นี่คือ แบบคร่าวๆนะครับของ HR มือใหม่ ก็ต้องฝากไว้แหละครับว่าคนที่เป็นมือใหม่จริงๆนะ บางที่ก็โชคดีที่เป็น ที่เจออะไรนะครับ เจอแบบ HR ที่มีระบบแล้วกัน HR System ที่แบบบางบริษัทเนาะระบบเขาดีอยู่แล้วก็จะง่าย เรามาทำแทนมีระบบชัดเจน แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ เขาเรียกอะไรครับไปเจอบริษัทที่เพิ่งตั้งแล้วกันเพิ่งเป็นบริษัทใหม่หรือยังไม่มีระบบเลย ก็ฝากไว้สิ่งแรกก็คือว่า 1คุณต้องไปเรียนรู้เรื่องของ ระบบงาน HRM นะครับประกอบด้วยอะไร Organization ครับอันที่1สร้างยังไงนะครับอันที่2เมื่อสร้าง Organization เสร็จคุณต้องมี JD พอได้ JD เสร็จคุณต้องมี WI ถูกไหมครับหรือ Work Instruction ถูกไหมครับทำยังไงนะครับ แล้วก็พอทำได้เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องมาเขียนนะครับแผนการฝึกอบรมใช่ไหมเราเรียกว่า OJT ถูกไหมครับ โดยที่ไปร่วมกับหน่วยงานอื่นนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราไล่แบบนี้ได้เราก็จะตอบโจทย์ได้นะครับในส่วนของขา M คือขาการจัดการเรื่องคนเนาะจัดการยังไงแล้วก็พออบรมเขาเสร็จให้เขาทำงานก็มีการประเมินผลถูกไหมครับเรามีระบบประเมินผลงานแบบไหนพอได้ระบบประเมินผลเสร็จงานเสร็จปุ๊บตัดเกรดแบบไหนล่ะ ในองค์กรของเรา A B C D E F หรือ A B C หรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับก็ต้องเป็น solution ให้กับผู้บริหารหรือศึกษาเหมือนเราเรียนแล้วกันถ้าเป็นผมเนาะคิดไม่ยากตอนที่ผมทำงานใหม่ๆผมก็คิดแค่ อ๋อสมัยเรียนเรามีเกรด A B C D E F ใช้แบบนั้นก็ได้ ไม่เห็นแปลกถูกไหมครับแต่ขอให้วัดคนได้เฉยว่าอะไรคือคนเก่งอะไรคือคนดี แต่ต้องมีนิยาม คนเก่งคือทำงานได้ตาม performance มีตัวชี้วัดชัดเจนเป็นตัวเลขถูกไหมครับคนดีง่ายมากอย่าไปคิดยาก3ตัวนะระเบียบวินัยทัศนคติและพฤติกรรมระเบียบวินัยคืออะไรกฎกติกาเขียนไว้ใช่ไหมเขาทำตามหมดแสดงว่า attitude เขาดีไหมดีถูกไหมครับเพราะเขาไม่มีเงื่อนไข เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าจำใจทำนะแต่คนที่ทำตามระเบียบต่อให้เขียนแบบเข้มขนาดไหนเขาก็ทำได้แสดงว่า attitude เขาดีมากถูกไหมครับทำตามบริบทใช่ไหม คนพวกนี้จะเป็นทีมเวิร์กเป็น culture ที่ดีเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบตั้งระเบียบขึ้นมาแล้วขัดไปหมดถามซอกถามแซกเพราะตัวเองเสียผลประโยชน์แสดงว่า attitude ไม่ดี เนี่ยต้องปรับ mindset แต่สุดท้ายพฤติกรรมใช่ไหมทำซ้ำๆๆคืออะไรHR ต้องวิเคราะห์จากอะไรครับข้อมูลที่มีอยู่ทั้งหมดของ HR เรียกว่า HRIS เนาะมีข้อมูลอะไรครับ คนลาออกถูกไหมที่ไหนเยอะสุดถูกไหมครับเพราะอะไรต้องหาสาเหตุไม่ใช่ว่าคนลาออกก็ไม่เป็นไรค่ะหนูหาใหม่ไม่ใช่ถ้าเป็นสรรหาทำยังไงก็ได้ให้งานสรรหาน้อยที่สุดคือรับคนได้น้อยที่สุดนั่นคือโจทย์ของสรรหา หรือทำยังไงก็ได้นะครับวันนี้นะน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่คือไม่ต้องเปิดรับแต่มีคนมาสมัครทุกวัน อยากเข้ามาทำงานที่นี่จังเลยนี่แหละครับอยากเห็น HR แบบนี้ นะครับตัวที่2นะครับ ในบริษัทต้องพัฒนาให้ตรงจุดถูกไหมก็คือตาม training need และตาม key position ถูกไหมครับ need คืออะไร เอาผลประเมินออกมาวิเคราะห์ครับว่าเราขาดอะไรถูกไหมคนของเราไม่ใช่เรานะ รวมถึงตัวเราด้วยแหละถูกไหมครับว่าขาดเรื่องอะไรก็จัดกลุ่มเรียนรู้ถูกไหมครับหรือจะต้องเป็นเดี่ยวก็ได้แล้วแต่หรือจะเป็นคลาสก็ได้แต่ต้องมาจากนี้จริงๆจากผลประเมินถูกไหมครับไม่งั้นระบบก็จะเฟลตัวต่อมาก็คือ เราต้องดูสถิติการขาดลามาสายเพราะอะไรครับเขามีความสุขดีไหมถูกไหมถ้าเปอร์เซ็นต์การหยุดงานเยอะแสดงว่ามีปัญหาแล้วแหละ อันนี้ HR มือใหม่ก็ต้องวิเคราะห์ก็ต้องรู้นี่ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อดูคนแล้วเนาะอย่างที่ผมบอกครับดูทุกสุขต้องมีกิจกรรมจัดกิจกรรมยังไงให้คนพอใจ วัดอยู่2อย่างครับฝั่งรุ่นใหม่บางคนบอกเอ้ยจัดกิจกรรมแล้วก็ชอบถามวัดยังไง ก็คือ1วัดเปอร์เซ็นต์การเข้าร่วม มีคน100คนจัดกิจกรรมวันเด็กแล้ว มา2คน อันนี้สำเร็จไหมไม่สำเร็จแสดงว่า พนักงานไม่ชอบใช่ไหมครับ ก่อนที่จะจัดกิจกรรมอะไรลอง survey หน่อยนะครับลองดูหน่อยว่า เปอร์เซ็นต์การเข้าร่วมเป็นยังไงในอดีตที่ผ่านมาถ้าน้อยยกเลิกและเปลี่ยนใหม่เถอะ อย่าไปยึดติดของเดิมครับทำแบบเดิมได้คำตอบแบบเดิม ถ้าเปลี่ยนใหม่คำตอบก็จะใหม่ ดีไม่ดีช่างลองก่อนไม่ต้องกลัวนะครับผิดเป็นครูถูกไหม แต่บางคนบอกว่าไม่อยากทำผิด perfect ก็แล้วแต่ท่านแต่ท่านจะไม่เปลี่ยนแปลงไงรู้ไหมครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างผมเชื่อผมเถอะไม่มีใครถูกต้อง 100% วัดกันไปเลย ถ้าเราวางแผนดีประชาสัมพันธ์ดี พูดจาโน้มน้าวดีหรือมีทักษะที่เป็น HR จริงๆทุกคนอยากช่วยโดยเฉพาะเด็กใหม่นะเอาตรงๆ ทุกคนอยากช่วยหมดแหละยิ่งรู้ว่าใหม่เขายิ่งแบบสนับสนุนดีจังตัวใหม่ดังนั้นก้าวข้ามความกลัวนะครับ HR มือใหม่เขาจะกลัวการทำงานกลัวคำตอบเพราะเราเป็นมือใหม่ ดังนั้นไม่ต้องกลัวอะไรเลยเคยทำแบบไหนที่มหาลัยเคยร่วมกิจกรรมแบบไหนที่มหาลัยก็มาทำที่ในองค์กรแหละจริงๆในองค์กรกับมหาลัยก็ไม่ต่างกันหรอกเพียงแต่ว่าเปลี่ยนบทบาทจาก คนเรียนมาเป็นคนทำงานถูกไหมครับแค่นั้นเองคุณเคยทำสโมยิ่งหนักอย่างเนาะสโมหรือสหกิจศึกษาอะไรเงี้ย หรือทำอะไรที่เคยทำแบบเป็นตัวของตนเองนะครับอย่าไปคิดว่าเราแค่มือใหม่แล้วก็ต้องมาปรับตัวใหม่ไม่ใช่ทำแบบธรรมชาติทำแบบตัวเองทำให้สุดแล้วก็ในส่วนของ HR มือใหม่ที่พึงระวังก็คือเรื่องของ attitude กับ emotion หรืออารมณ์นะครับเราเป็นคนรุ่นใหม่บางทีเราต้องฟังเยอะๆนะครับ ถ้าสงสัยให้ถามแต่ ถ้าเกิดว่านะครับเสนอไอเดียเราเสนอได้แต่อย่าใจร้อนถูกไหมอย่าโผงผาง ให้ดู culture ด้วยอันนี้สำคัญมาก พอสุดท้ายแล้วมันจะเข้าไม่ได้แล้วสุดท้ายอย่าโทษใครนะต้องโทษตัวเราเองคือบางทีเราต้องฟังเขาเนาะรู้เขารู้เรา นะครับเข้ามาใหม่นอกเหนือจากมีความรู้เรื่องกฎหมายเรื่องงาน เรื่องอะไรต่างๆอย่าลืมเรื่องของ culture นะครับอันนี้ก็สำคัญก็ฝากทุกคนไว้ครับ ว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะเดินเดินทีละก้าวนะกินข้าวกินข้าวทีละคำทำทำทีละอย่างรู้นะครับว่าคนรุ่นใหม่ชอบอะไรครับ ไฟแรงถูกไหมแล้วก็อยากทำอะไรบางทีก็นะเอาทีละเรื่องก็ได้นะครับเพราะว่าโชว์ผลงานให้เข้าตานะถ้าเราเอาทีละเรื่องแล้วทำสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวงานใหญ่ๆจะตามมาแล้วศรัทธาก็จะมาด้วยนะครับฉะนั้นไม่ต้องรีบโชว์ของ นะครับให้ทำให้ถูกต้องแล้วก็ให้รอบคอบให้ชัดเจนเรื่องของการเข้าสังคมก็เหมือนกันนะครับ ก็เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นว่าเรากดดันตัวเองแล้วเราอยู่ไม่ได้ครับอันนี้ก็สำคัญ อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับมุมมองของผมนะอาจจะไม่ได้พูดแบบเรียงลำดับนะว่าอันนี้คือสรรหานะนี่อบรมนะนี่ประเมินผลนะ หรืออันนี้คืออะไรนะครับ การทำระบบนั่นระบบนี้เนาะแต่เป็นภาพรวมว่าเราจะอยู่รอดในองค์กรได้ยังไง แล้วเราจะทำงานเข้าตาได้ยังไง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเบื้องต้นเนาะถ้าเป็นผมผมไม่คาดหวังนะ ผู้บริหารไม่ได้คาดหวังว่าท่านต้องเป็นเอ็กซ์เพรสแต่ผู้บริหารต้องการว่าท่านเดินถูกไหมแล้วท่านเติบโตด้วยความคิดทัศนคติไหมเพราะมันต้องเรียนรู้เพราะเรื่องคนไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆ HR คือทำเกี่ยวกับเรื่องคนโดยเฉพาะทัศนคติ เปลี่ยนกันวันเดียวไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับก่อน แล้วก็อาชีพนี้คืออย่างที่บอกครับท่านคือ พ่อบ้านและแม่บ้านฉะนั้นแล้วทำใจได้เลยครับลูกๆท่าน นะครับพูดง่ายพูดยากจะปะปนกันไปหมดนะครับฉะนั้นท่านต้องเป็นคนที่มีใจแล้วก็เข้าใจเรื่องคนจริงๆครับนี่คือฝากไว้สำหรับ HR มือใหม่